สวัสดีป้าลุงยินดีต้อนรับมาพบกับช่องอาอึ่ง Family คือเก่าเนาะป้าลุง อันแม่เพิ่นก็หว่านเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะป้าลุงเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ซอยแม่ไปเซโนกับพ่อเนาะป้าลุง พ่อเพิ่นก็ไปพุ่นก่อนเลยเนาะไปปลูกอันเบี้ย เบี้ยมะเขือ กับเบี้ย เบี้ยบากมะเขือนั่นแหละกับเบี้ยมะ หุ่งเนาะป้าลุง อัน แม่เพิ่นว่ามันสิเรียบร้อยเลย ป้าลุงเลย โหป้าลุง ไปไปเบิ่งพ่อเพิ่นสิเฮ็ดหยังกันอยู่พุ่นเนาะป้าลุงพ่อเพิ่นก็ปลูกอันนั่นแหละเนาะเนาะป้าลุง พ่อเพิ่นก็ อ่าเสียหญ้าเนาะป้าลุง พ่อยังแน่นี่สบายดีแล้วนี่
สบายดีปะลูก
สบายดีป้าลุง ไปเพิ่น ขี่รถตันติ
ปลาไม่อยู่
เห็นยังสบายดีแน่
สบายดีกัน
สวัสดีก่อน เออเก่งเนาะ
ใจกบ
ใจเกือบไปมึงดู
ใจกบ
เกือบงาม
เออเกือบงามบ่
กบมา
โอ้ไปเบิ่งหมกเพชรพุ่นละ
ใช่บักเพชร
ปลูก ปลูกอยู่รอบพุ่นละ
หึ
เพชรหมักหุ่งมะเขือ ปลูกปลูกอยู่รอบปลูกไปเบิ่ง นี่นะ
อันนี้ก็หมักเพชรกับเบี้ยหมักหุ่งเนาะปลาลุง กับเบี้ยหมักเขือพร้อมปลาลุง
ปลูกมะเขือมาพุทธศิลป์
เบี้ยหมักหุ่ง เนาะปลาลุง
พุทธศิลป์กระดุและพุทธศิลป์กระซับเนี่ยอาศัยเขา
น้องพุทธศิลป์ก็ดูปลาลุง
อยากเอาเสียมอีกเสียมน้อยจะได้สัก ใช้เสียมน้อย อยู่เพื่อน
ใบเพิ่นก็อยากช่วยพ่อคือกันเนาะปลาลุง
อีกซอยบ่ อยากซอย ซอยอีก บ่อีกซอยพอนะ โอ้เป็นยังดอกเขาเฮ็ดเอง ไม่แต่ซอยเบิ่งหะเด้อ
พ่อนี่น้ำนี่
ฮะน้ำ
อยากช่วยคือกัน
ซอยบ่ดื้อเด้อ เห็นบ่ ซอยบ่ดื้อก็พอแหละเนาะ เนาะ ไปเล่นรถไป โอ้ปลาปลาดุก
ถ้าปลาดุก
มีบ่
มีบ่ฮะ
บ่เพิ่นว่ามั่วนะบ่ปลาดุกมีซะ
เอามือ
เอ้ยหยุดกันละ เบียร์ เบียร์เพชรเพชรเบียร์
ดินแกง
สีเบี้ย
ดินไข่
สีงามงามพี่น้องดินน่ะ ดินออกค่ายหินแห่เนี่ยพี่น้อง
ดินไข่
ลองปลูกเบิ่ง พี่ก็งามแหละ
ปอไม่ใช่บอกกี่โก้นะ
ไปเลยลอย สัตว์กับพุ่นเลย
เออ มือกัด ได้ละจอดใส่มือ
เอาเอาเอามาเอา
ป้า
เบี้ยเพชรเพาะบ่โอ้ เพชรเพาะเนาะโอ้เก่ง เก่งเลยใบเฟิร์นขอบใจเด้อ ใจเด้อ
ปล่อยลอยลงทีม
ใจเด้อ
นะคะ พระอูจิโกะบน
โอเค
มาพระอูจิโกะบน
ตัวนี้ทำไปปลูกต้น
จะดู
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกต้นละ
ลอยละขอเอ้ยขอ
โอเค
ขอในขนมน้ำตกเลย
หกต้นละพี่น้องเอ้ยเพชร เพชรหกต้นมะเขือหนึ่ง สอง สาม
จากเขาอีก
มะฮุงกันหนึ่ง
จากเรือด้วย
สอง สามสี่ห้า
พอพอพอ
มะฮุงห้าต้นละพี่น้อง เพชรหกต้นแล้วล่ะ โอเค ตัวไหนเขา ไปโอเค หมดแล้ว โอเคใช่ละหมด มารถ
ก็เนาะปลาลุง
อย่าไปนะเพื่อน ปลูกผักนี่อีก
มาพี่ละไปเพิ่น
มันบ่หมดทางนะ ปลูกทางนี้อีกมันงามบนเตาถ่านเก่า
มันยังบ่หมดปลาลุงอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ เวลาเขาจึงเสียหญ้าปลูก
มันบ่หมดหมองปลูกปลาลุง
อยู่พี่มันงาม เตาถ่านเก่าได้
เอองามสละ
งามดิน งามดินดำ จะไปลอย
ยัง
ฮะ
กินเอา
ล่างยังดุแท้ ล่างว่าเรียกลิ้นบ่ลงนะย่านนะย่านแขะนะ
ย่านแขเด้
แขะเด้อนี่
เออแขเด้อแขเด้อขุดกะ
แขะได้นะ ฮึบฮึบฮึบ
แน่บัดนี้เอ้าเอ้าบัดนี้เอ้า แน่บัดนี้
อ่ะโอเค กินเถอะ อยากลิ้นน้ำหลายกลัวดีใจแฮะเนาะลิ้นน้ำ จากคนแขะกัด อันนี้ต้นแค่นี่นี่ละ ต้นแค่ เออแขะกัด งามในดินนี่ปลูกมันปลูกนี่เอา
ต้องตัวแห่เด้ออันนี้ปลาลูก มันทันได้เป็นหน้า
ปีนี้ก็ได้กินเลย
เออได้กินแค่นี้แต่ปีกาย
นี่ต้นไข่เพชรเอามาแล้วเอาก้นมาปลูกอีก
บ่ได้
ฮะขนมก็มัดเนาะ บ่ขนมก็มัด
เพื่อนเพื่อน
ขนมก็มัด ยังอยู่อีก กินให้มัดอะไรฮะ
หมด
กินให้มัดอะไร อันนี้ปลูกหันปลูกนี่ก็ได้นี่เออออกแตงแจมแม่มาปลูกนี่เลยเด้องามเด้อนี่เด้อ
กำลังขุดคูเฮพันเลย
ถึกตีนี่เลยขอโทษได้หลายบ่เห็น ถึกเกือบเลย เน็ตมันเกือบเปื้อนเลย
กินบ่ได้
ฮะ
กินเร็วจัง
มากินขนมบะ ไปสิ ไป
บ่ได้
กินขนมไปยังลง ยังอยู่ ลงซับมาก่อนมึงงามต้นแท้นี่ เด็ก งามเลยต้นแท้เลย อย่าหักมันเด้อ โดย เออให้กิน
เกิดเลย
นี่ ต้นแท้ละเจ้าต้นยัง
เกิด
ปลูกเรียบเรียบนี่
เกิดเลย
เรียบพันนานเท่ละไป โอเคเนาะพี่น้องสำหรับ มื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้อาอึงกะ ได้ปลูกหลายอย่างอยู่นับแต่ต้นหมากฮุงแล้วก็หมากเขือแล้วก็หมากเพชรเนาะ อ่าไว้เพื่อตัวเองนั่นแหละหรือว่าเพื่อลูกเพื่อเต้ากินนั่นแหละเนาะพอบ่ได้ซื้อได้หยังหมู่ฐานเป็นเนาะพี่น้องเนาะก็ปลูกไปนี่แหละ ปลูกบนนั่นแน่บนนี้แน่เนาะเพื่อ อ่าทำมันหลายๆก็ไว้ตอนพี่ตอนน้อง เวลาพี่น้องปองไปมาเยี่ยมกันเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอึ่ง Family ก็สิได้ลาป้าลุงไปเพียงสำนี้เนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าก่อนจากก่อนลาฝากกดไลค์กดแชร์อึ่ง Family เด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง อ่าไปก่อนพี่น้องกินข้าวก่อนลาไปก่อน สวัสดีพี่น้อง